กระทะปิ้งย่างไฟไม่เข้าเปิดไม่ติดเช็คตรงไหนซ่อมตรงไหนมาดูพร้อมกันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับมาเตรียมความพร้อมกันนะครับเพื่อนๆพอดีว่ากระทะไฟฟ้านะครับปิ้งย่างที่บ้านนะครับเสียเดี๋ยวมาดูกันนะครับไฟไม่เข้าเปิดไม่ติดนะครับอาการเสียจะเป็นตรงไหนนะครับเดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นกระทะนะครับปิ้งย่างหมูกระทะหรือว่ากระทะชาบูนะครับของออโต้นะครับเป็นอะไรนะครับ เบื้องต้นนะครับมันไฟไม่เข้านะครับ มาดูกันนะครับว่าตรงนี้มีการละลายนะครับเพื่อนๆน่าจะเป็นการปลั๊กละลายเลยนะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆสายนี้ก็ใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ รวมทั้งกับปลั๊กเสียบตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ายังจะพอใช้งานได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะลองเช็คดูก่อนนะครับ จะต้องเปลี่ยนด้วยหรือเปล่านะครับ เพื่อนๆเรามาลองเช็คดูก่อนนะครับ เพราะบางทีมันปลั๊กมันละลายอย่างเดียวนะครับ โอเคนะครับ ต้องเปลี่ยนด้วยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าขาข้างในนี้ก็หักแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เสียด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านในกันนะครับเพื่อนๆคว่ำกระทะลงนะครับ จะมีสกรูอยู่ที่ขาด้วยนะครับ ก็คลายออกเหมือนกันนะครับ ถอดออกเพื่อจะได้เปิดนะครับ ด้านล่างของตัวเครื่องได้นะครับ เพราะว่าจะต้องเช็คเทอร์โมฟิวส์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจากสภาพการไหม้ของปลั๊กขนาดนั้นนะครับเทอร์โมฟิวส์ก็อาจจะขาดได้นะครับ โอเคครับเปิดออกมานะครับ อันนี้ด้านในนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวทำความร้อนนะครับ ผมมีทั้งข้างบนนะครับ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้นะครับเทอร์โมสตัตตัวนี้นะครับ เทอร์โมฟิวส์นะครับเทอร์โมฟิวส์จะอยู่ตรงแดงๆนี่นะครับเพื่อนๆส่วนปลั๊กตรงนี้นะครับละลายเลยนะครับ ยังไงก็ต้องเปลี่ยนนะครับผม ปลั๊กต้องเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ อะไรอีกนะครับ มาดูกันก่อนที่จะต้องเปลี่ยนก็มีปลั๊กตัวนี้นะครับ แล้วก็ดูเทอร์โมฟิวส์ก่อนนะครับ ว่าขาดหรือเปล่าเดี๋ยวเช็คดูนะครับถอดออกมาดู อันนี้นะครับเทอร์โมฟิวส์นี่ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นี่ เอามัลติมิเตอร์เช็คดูนะครับ วิธีเช็คใช้มัลติมิเตอร์เช็คนะครับ ก็ให้ปรับมัลติมิเตอร์ไปย่านโอห์มนะครับสักคูณ1ก็ได้นะครับ แล้วก็มาสังเกตดูนะครับที่เข็ม นะครับ ว่ากระดิกหรือเปล่านะครับเพื่อนๆเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูที่เข็มนะครับ ผมจะทำการวัดนะครับที่ขาของเทอร์โมฟิวส์นะครับนี่นะครับข้างหนึ่งนะครับ อีกข้างหนึ่งก็แตะอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับเทอร์โมฟิวส์ไม่ขาดนะครับเพื่อนๆใช้งานได้อยู่นะครับ ก็โอเคเก็บเข้าไปนะครับเทอร์โมฟิวส์ไม่ขาดแต่สายขาดนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวทำการแก้ไขก็จากการตรวจสอบแล้วนะครับ ก็จะมีตรงปลั๊กนี่แหละครับเพื่อนๆที่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวถอดออกมาดูก่อนนะครับ ถอดออกมานะครับขันสกรู นี่นะครับออกมาตัวนี้ก็ขาดยับเยินเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาต่อสายกันใหม่นะครับเพื่อนๆนี่นะครับเพื่อนๆตัวปลั๊กตัวเมียนะครับ ตัวเก่านะครับ ยับเยินนะครับผมอันนี้ตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวใหม่ใส่เข้าไปแทนนะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่เช็ควงจรกันก่อนนะครับ ว่าพวกสายนะครับ มีจุดไหนขาดหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับเพื่อนๆเช็คไม่ยากนะครับสำหรับการเช็ควงจรนะครับว่าจุดไหนขาด วงจรหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะเช็คนะครับใช้มัลติมิเตอร์นะครับ ก็ย่านโอห์มเหมือนเดิมนะครับถ้าไม่ขาดจะต้องขึ้นนะครับเพื่อนๆ โอเคกาวขึ้นนะครับ กาวไม่ขาด สายอื่นๆนะครับดูเทอร์โมสตัทมาดูกันนะครับเสียไหมไม่เสียนะครับสายจากนี่มาตรงนี้ก็ไม่ขาดนะครับ มาตรงนี้ก็ไม่ขาดนะครับ เราก็ไล่เช็ควงจรดูนะครับเนี่ยแบบนี้นะครับก็คือ ไม่เสียนะครับ เหมือนจะมีเส้นนี้นะครับขาด มีเส้นนี้นะครับขาดสายขาดก็เดี๋ยวตัดออกแล้วก็ย้ำใหม่นะครับอันนี้เป็นสายไปหลอดไฟนะครับแสดงสถานะนะครับขั้วตรงนี้น่าจะขาดนะครับขาดนะครับ
เลิกเล่นก่อนที่รับโทรศัพท์ เลิกเล่นก่อน ดูน้องก่อนที่บอกว่าจะไปล้างผม
โอเคเดี๋ยวผมจะลองถอดออกมาดูนะครับเพราะว่า มันยังไม่ขึ้นนะครับ เอามาแล้วก็เดี๋ยวมาเช็คหลอดไฟกันนะครับตัวหลอดไฟเมื่อสักครู่ที่ผมบอกว่า สายมันขาดถ้ามันไม่ขาดมันถึงกันมันก็จะติดนะครับ โอเคนะครับสายไม่ขาดละได้ละเมื่อกี้นี้อาจจะแบบผมอาจจะจิ้มไม่โดนนะครับตัวปลายสายอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็เลยไม่ขึ้นโอเคนะครับหลอดไฟสายของหลอดไฟไม่ขาดนะครับเดี๋ยวเรามาย้ำหัวกันใหม่นะครับเข้าหางปลาใหม่นะครับเดี๋ยวย้ำหางปลาใหม่นะครับเพื่อน นี่นะครับเพื่อนๆก็ย้ำหางปลาใหม่เรียบร้อย ก็เดี๋ยวมาประกอบคืนกันครับ สายนี้นะครับหางปลาก็ขาดนะครับเดี๋ยวย้ำหางปลาใหม่นี่นะครับเพื่อนๆก็ย้ำหางปลาใหม่เดี๋ยวก็ประกอบได้แล้วนะครับตอนนี้ เรียบร้อยนะครับ อันนี้จะอยู่ด้านใน แล้วก็มาใส่ได้เลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกสาย นี่นะครับที่เราถอดออก หมุนให้แน่นนะครับอันนี้ก็กราวนะครับ ต่อไปก็เป็นสายเทอร์โมฟิวส์นะครับที่เป็นสีแดงตรงนี้ ที่ผมย้ำใหม่ ครับหมุนให้แน่นนะครับตรงนี้ รอยเราก็เก็บสายเข้าไปที่เดิมนะครับ นี่ครับสายเข้าที่เดิมนะครับต่อไป ก็มาเก็บสาย เทอร์โมฟิวส์นะครับเก็บเทอร์โมฟิวส์เข้าที่เดิมนะครับเทอร์โมฟิวส์จะมีท่อหุ้มนะครับท่อทนความร้อนอยู่หุ้มอยู่นะครับ นี่เรียบร้อยตามนี้นะครับต่อไปนะครับก็เดี๋ยวผมจะประกอบละนะครับเพื่อนๆก็ผมเช็ควงจรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับก็มาประกอบ โอเคเรียบร้อยเดี๋ยว ไปทดสอบกันนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับก้อนนี้ก็เป็นสายใหม่นะครับ ที่ต่อเข้าไปใหม่เดี๋ยวผมจะเปิดนะครับ ปึ๊บนี่เพื่อนๆเห็นไฟสถานะขึ้นแล้วนะครับ ผมจะเร่งไฟร้อนสุดเลยนะครับ เรามาดูกันนะครับว่ากระทะจะร้อนหรือเปล่านะครับครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับในส่วนของตัว ปิ้งนะครับปิ้งย่างนะครับ ก็ร้อนแล้วนะครับ เพื่อนๆดูน้ำตัวนี้นะครับ นี่เป็นฟองแล้วนะครับ เริ่มแห้งไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองตักน้ำ นะครับเทลงไปนะครับ นี่ นะครับ ก็มีไอนะครับขึ้นมาแล้วนะครับนี่เดือดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับในส่วนของตัวหม้อต้มนะครับ ก็เริ่มมีฟองนะครับ อากาศแล้วนะครับ เริ่มจะร้อนแล้วนี่นะครับเดี๋ยวรอดูอีกทีนึงนะครับ ว่าจะเดือดหรือเปล่านะครับ ในตอนนี้นะครับในส่วนของหม้อต้มนะครับ ก็เดือดแล้วนะครับ ผมเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยว โอเคนะครับครับเพื่อนๆในส่วนของหม้อต้มตอนนี้ก็เดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะตักน้ำขึ้นมาราดให้เพื่อนๆดูนี่นะครับ ดูความร้อนนะครับ นี่ เป็นไงครับ เรียบร้อยนะครับครับเพื่อนๆก็เรียบร้อยนะครับ ผมสำหรับแนวทางการซ่อมกระทะปิ้งย่างนะครับ ผมหมูกระทะชาบู อาการนะครับ ไฟไม่เข้าเปิดไม่ติดวันนี้นะครับ ผมสาเหตุก็คือนะครับ ตัวปลั๊กนะครับละลายเลยนะครับ ละลายติดไม่ติดไปกันไปเลยนะครับ วิธีแก้ไขก็แค่เพียงเปลี่ยนปลั๊กตัวเสียบแล้วก็สายไฟนะครับ แค่นั้นก็กลับมาใช้งานได้เป็นปกตินะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นแนวทางและก็แรงบันดาลใจให้เพื่อนๆได้ลงมือซ่อมและทำอะไรด้วยตัวเองนะครับผมอย่าลืมนะครับกดติดตามพร้อมกับรูปกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ